โอ้โหฮะตลาดนัดวันนี้ฮะนะ ตลาดนัดวันศุกร์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ยังมีร้านต้นไม้มาอยู่ฮะนะร้านคุณกิ๊กนะฮะ เนี่ยมีไม้สวยๆเยอะแยะเลย เดี๋ยวพาเดินชมนะฮะเนี่ยทั้งกล้วยไม้ทั้งเดฟนะทั้งไม้กระถาง สวยๆทั้งนั้นเลยฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ตลาดนัดวันศุกร์ฮะวันศุกร์ที่ 5 เดือนมีนาคม 2564 นะโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะเราก็พามาชม ร้านต้นไม้กันอีกแล้วนะนี่ก็ร้านคุณกิ๊กฮะนะ ก็ถือว่ามีไม้สวยๆเยอะเลยนะ นี่ฮะ ที่แขวนอยู่นี่ก็เป็นตระกูลเดฟนะฮะนะ อันนี้ก็ เป็นเดฟแบบ ธรรมดานะเนี่ยเดฟทั่วไปก็อยู่ที่ 2 กระถาง100นะหรือกระถางเดียวก็60อันนี้เป็นเดฟกระดุมนะ2 กระถาง100เหมือนกัน นะฮะ ก็ถือว่าสวยงามเหมือนกันนะฮะเนี่ย ใครชอบแบบแขวนแขวนเนี่ยก็แบบนี้แหละฮะนะ นี่ ส่วนตัวนี้ เดฟหัวใจล้านดวงด่างนะ ก็กระถางละ100นะ เนี่ยสวยงามฮะนี่ เห็นไหมฮะสีมันออกด่างๆสวยงามฮะนะ นอกนั้นก็กล้วยไม้ก็มีเยอะนะเนี่ย ตระกูลแคทนะดอกสวยๆ เนี่ยส่วนเดฟตัวนี้นะ ก็เป็นหัวใจล้านดวงนะ แต่ว่า เป็นแบบธรรมดาคือไม่ด่างนะอันนี้ย้อยสวย เท่าไหร่นะเอเนี่ย
80 บาท
80 บาทนะกระถางละ80
เอากระถางเนี้ยพี่
เนี่ยไม่ แล้วมะลินี่เท่าไหร่เนี่ย
ไหนคะ
มะลิ
120 บาทจ้า
120โอ้นี่เป็นมะลิที่ถือว่าดอก
มะลิโบราณค่ะฉัตรบัวค่ะ
มะลิ ฉัตรบัวแล้วฮะ สวยฮะ120ก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะ
พวกนี้ชอบแดด แดดลำไรค่ะไม่ต้องจับค่ะ
ตัวนี้อมรเบิกฟ้าใช่ไหม ซ้อนสีชมพู เท่าไหร่นะ150นะเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยสีแดงก็มีนะเนี่ยฮะปืมไหม สีแดงก็สวย150ก็ถือว่าโอเคนะ กัน นี่ฮะ เนี่ยลูกค้าก็ทยอยกันมาแล้วฮะนะ นี่
อย่างเงี้ยอย่างน้อยๆอ่ะเป็นเม็ดอ่ะต้อง
ต้นละ100นะ
อมรเบิกฟ้าเป็นตัวพันเลื้อยค่ะแดดได้เลย
เนี่ยฮะต้นละ100ฮะเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็น
ถ้าใส่กระถางอ่ะต้องหา
ต้นละ60 บาท
ไม่งั้นจะไต่ไปโอ้ยดอกมันเป็นแบบดอกกุหลาบได้
หนูจะเอา กล้วยไม้ไปติดตรงไอ้ต้นเสม็ดหน่อยแต่ว่าตรงนั้นนะมันร้อนครึ่งวัน
นี่ 60 บาทสวยๆนะ
ไม่ชอบร้อน ชอบรำไร
พุทธอันนี้อะไรนะพุทธซ้อน
ค่ะผู้ซ้อนสาครค่ะ
สาคร
ต้องใช้
เท่าไหร่นะ100 บาทฮะสวยๆเลย นี่ฮะ
เป็นโกลเด้นเอลจ้ะ
นอกนั้นก็จะเป็นกล้วยไม้ฮะกล้วยไม้เยอะวันนี้นะ ถือว่าเยอะเลย
ลำไรค่ะไม้ลำไร
โหเนี่ย อันนี้แบบหอมๆนะมีกลิ่นหอมและดอกสวยด้วย อีกอันนี้ชื่ออะไรนะไอ้ที่หอมๆเนี่ย
Orange Fly
ออเรนจ์กรายเท่าไหร่อ่ะ
230
230เนี่ยดอกสวยๆเขามี เนี่ยเหมือนเปลวอะไรสักอย่างเนี่ยสลับสีกันสวยๆฮะนะ ราคาอยู่ที่230เนี่ย ต่อกระถางนะ สวยงาม นี่
เป็นไม้เปรี้ยวไม้อะไร
แล้ว เนี่ย ชุดนี้เท่าไหร่
มี150ค่ะเหลืองรุ่น100ที่เหลือจะ 150ตรงเนี้ย 200เป็นไม้เกลียวลูกผสมใส่โตโต้ค่ะ
เหรอ 150 200 บาทวันนี้กล้วยไม้มาเยอะนะวันนี้
ถ้าเป็นกระถางอย่างดินเผาอันเนี้ยจะอยู่350
โอ้โห
เนี่ยเกลียวพอบานเยอะจะสวย
มันเป็นเกลียวสวยๆนะ
อันนี้ สวนตัดมาให้เลยอันนี้เป็นเกลียวเหลืองอันนี้เกลียวน้ำตาล
แล้วชุดนี้พวกชุดนี้เป็นไม้ลูกผสมเนี่ย
อันนี้ลูกผสมเขาแกะค่ะ
เขาแกะลูกผสมเท่าไหร่นะ
อยู่250ถ้าเป็นช้างอาจจะ300ค่ะลูกผสมช้างออกทั้ง
สอง อ๋อช้าง 300สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วมาตระกูลพวกไอ้เข็มอ่ะ
เข็มมีเข็มแดงเข็มแดงผสมเข็มแสด
อ๋อเป็นลูกผสม
ลูกผสมทั้งหมดออกทั้งปีค่ะถ้าอย่างนั้นจะ200ถ้าเข็มแดงอ่ะมันจะมีต้นแบบต้นเดี่ยวจะ150อันนู้นไม่ได้ขายค่ะ
ไม่ได้ขาย
เพราะว่าต้นที่บ้านค่ะมันออกดอกทุก
โชว์ เอามาโชว์มีโชว์ด้วย อ่ะนี่แหละครับก็วันนี้ตลาดนัดนะโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ว่างๆก็ลองแวะมาชมกันนะสวยๆงามๆกันที่ร้านคุณกิ๊กนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ